สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอำพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีปิด repeater นะครับของ Spender TM 531 DTV Plus นะครับเป็นตัวนี้นะครับ531 DTV Plus นะครับเป็นเครื่องแดงนะครับตัวนี้เล็กกระทัดรัดนะครับใหม่ล่าสุดนะครับเป็น band pan ใหม่นะครับรองรับ 160 ช่องนะครับตัวนี้นะครับของย่าน CB หรือย่านแดงนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องเลยนะครับ วิธีเอาเครื่องหมายลบออกนะครับเนี่ยครับข้างบนเห็นไหมครับเครื่องหมายลบตัวนี้นะครับถ้ามันติดสัญลักษณ์นี้นะครับเวลากดส่งแล้วความถี่มันก็จะเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะครับอันนี้ 2 4 5 900นะครับพอเรากดส่งปุ๊บ เห็นไหมครับ2 4 5 300เลยเห็นไหมครับเนี่ยครับ บางท่านนะครับซื้อต่อมาจากเพื่อนนะครับ พอมาเจอแบบนี้นะครับ ว่าเครื่องเราเสียไหมที่จริงมันไม่เสียนะครับ วิธีเอา เครื่องหมายบวกลบออกก็ไม่ยากนะครับให้ทำแบบนี้นะครับเรามาทำพร้อมกันนะครับวิธีทำนะครับกดฟังก์ชันกดเมกะเฮิรตซ์นะครับทำพร้อมกันนะครับ ฟังก์ชันเมกะเฮิรตซ์ปุ๊บ เสร็จแล้วก็กดฟังก์ชันครับปุ๊บ เห็นไหมครับหายก็ส่งได้ปกติครับเห็นไหมครับส่งได้ปกติ ตัวนี้ถ้าท่านมาเจอเป็นบวกนะครับฟังก์ชันเมกะเฮิรตซ์นะครับปุ๊บถ้าเป็นบวกแบบนี้นะครับเนี่ยครับ ค่ามันก็จะเปลี่ยนเหมือนกันครับเนี่ยครับ กดส่งออกมันก็จะเปลี่ยนเห็นไหมครับค่ามันก็จะเปลี่ยนเนี่ยครับ ไม่ว่าจะติดบวกหรือลบนะครับเวลากดส่งออกมันก็จะเปลี่ยนทั้งนั้นนะครับเวลาปิดก็ กดฟังก์ชันกดเมกะเฮิรตซ์ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าบวกลบจะหายนะครับดูอีกทีนะครับ ปิดนะครับฟังก์ชันเมกะเฮิรตซ์ครับปุ๊บ แล้วก็ กดโอเคกดฟังก์ชันยืนยันไปทีหนึ่งนะครับกดซ้ำอีกนะครับฟังก์ชันเมกะเฮิรตซ์นะครับปุ๊บ หายเห็นไหมครับแล้วก็กดฟังก์ชันปุ๊บเรียบร้อยครับก็ส่งได้ปกตินะครับ ส่งได้ปกตินะครับวิธี ปิด repeater หรือเอาเครื่องหมายบวกลบออกนะครับก็ไม่ยากนะครับลองไปทำดูครับลองมาทำดู ครับคลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ